And as far as I can see, I just need privacy. Plus a whole lot of tree, fuck all this modesty. I just need space.
โย่สวัสดีครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับกับเกม FIFA และ3เหมือนเดิมที่ผมหายไปนานเนี่ยไม่รู้ว่ามีคนคิดถึงหรือเปล่านะผมไม่สบายครับโอ้โหไม่สบายทั้งอาทิตย์อะและตอนนี้ก็อาการเริ่มดีขึ้นแล้วนะแต่ก็เจ็บคออยู่นิดหน่อยนะก็เลยเสียงอาจจะเพี้ยนไปหน่อยก็ขอโทษหน่อยแล้วกันวันนี้ไม่ขอพูดเยอะแล้วกันนะครับเพราะว่าเจ็บคอนะเพิ่งหายดีก็รีบมาทำคลิปเลยเผื่อมีคนคิดถึงแต่ว่าคงไม่มีใครคิดถึงผมหรอก มาครับเริ่มกันที่ใบแรกกันเลย เบส20โอ้โห ลุงเบิร์ก ข่าววันนี้ติด light boost ด้วยแต่ก็ยังแพงอยู่ใช้ได้เบส50กันบ้างปีการ์ดใบเนี่ยผมว่านักเตะแพงมันไปหมดแล้วอ่ะเป็น limited หมดแล้วอ่ะมานะว่าอะไรไงก็ได้ตัว 300,000 อย่างเงี้ยก็แย่นะอย่างเงี้ย มา14 WC บ้างแต่ก่อนเนี่ยแพงนะโอ้โหโอซิลมาเบส30ไปกันเร็วๆเลยแล้วกัน ไอ้ตำนานมาเลยไอ้ตำนานมา2ตัวว่ะโอ้โหมาเชลโนกาซิยาสก็มานะ
Okay, okay.
ก็ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่แสงมาอย่างงี้ดิ ค่อยได้ชื่นใจซะหน่อยคือมันไม่น่าตื่นเต้นแล้วในช่วงเนี้ยเพราะว่ามันเป็น limited กันหมดแล้วตรงแพงอะ <laughs> มาขอแบบเบียร่าดิ
Surprise, motherfucker.
โอ้โหโดอีกแล้ว คลิปก่อนหน้านี้ผมก็เปิดได้โดนะถ้าเกิดผมจะไม่ผิดนะ คลิปนี้มันก็มาอีกละ มา50กันบ้างคลาปีเนี่ยก็ยังดีอยู่ 6M มา20กันบ้างแสงด้วยกาซิยาสก็ยังดีนะถ้าเกิดได้ประมาณตัว 2M 4M 5 ขึ้นไป5M ขึ้นไปอย่างเงี้ยมานักเตะปีปัจจุบันบ้าง โอ้ยมาโกร้อย ไม่แย่นะ วาเลนเซียกุนไนเกโลโอ้ยใครวะเนี่ย ไบลี่อ่านผิดขอโทษนะ <laughs> มา top 100คละปีรวม World Best คือช่วงเนี้ยผมเปิดไม่ค่อยได้ World Best นะ จากการ์ดพวกเนี้ยดวงผมไม่ค่อยมีกับการ์ดพวกนี้ละแต่ก่อนนี่เปิดได้นะช่วงนี้เปิดไม่ได้ละโอ้แสงก็ยังไม่มาสักทีขอด้วย World Best อะตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยยังไม่เคยได้เลย โอ้หมดซะละ โอ้อันนี้ก็ไม่มีอีกมา top 30WC 14 WC มาด้วยรวม World Best เนี่ย เทโกซิวาก็ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่นะ <laughs> หรือเปล่าวะมาดูนี้กันบ้าง EC top 100ไม่แย่นะไว้ 10M เนี่ย น่าจะดีสุดแล้วมั้งตอนนี้มาอยู่ที่ปี 07 top 30 รวม World Best นะ ขอแบบ World Best ปังๆมาดิ <laughs> โอ้ เดลเซ่ โจเซ่เลน่า หน้านี่ นี่จะตัวถูกอะ World Best ก็ไม่ได้สักที โอ้โหหมดสละมาปีปัจจุบันบ้างรวมเบส top 100เอาเต็มต่อกันที่ top ปี06 top 30รวมเบสนะ ยาวกันไป เพราะว่ามันมีหลายใบนะ โอ้โหเดโรซี่2ตัวแล้วเนี่ย โอ้ยเดโรซี่อีกละ
Surprise, motherfucker.
มา top 09เอ้ยปี09 top 30โอ้โหยังไม่ได้เลยเวอร์เบสเนี่ยโคตรยากนะได้เวอร์เบสยากจริงช่วงเนี้ยดวงผมนะแต่ดวงคนอื่นนี่เปิดได้กันเยอะจังแต่ดวงผมเนี่ยโคตรจะแย่เลย มาปี2010 top 30ลงเวอร์เบสนะ มาดีเว้ย โอ้โห โอเซล เชเลนี่ โจเซเลน่าอีกละ โอ้ คนอื่นนี่เปิดได้กันดีจังเลยทำบุญด้วยอะไรวะแต่ผมเนี่ยใหม่มาเนี่ยยังไม่เปิดได้เลยนะ แย่จริงๆดวงผมช่วงเนี้ย สงสัยทำบาปมาเยอะไงกรรมตามสนอง โจเซเลน่าอีกแล้วมึงมาบ่อยเกินไปแล้วเนี่ย โอ้ยาสนิทเลยมั้งเราเนี่ยมา top 30กันบ้างปีปัจจุบันลูกาโมดีอย่างเงี้ยดิต้องมีแสง 2M เกิดได้ตัวแบบหลัก 1M 2M ขึ้นเนี่ยผมก็ดีใจแล้วนะอย่างน้อยมันก็ไม่ใช่ตัวหลักแสนอย่างเงี้ย <laughs> มาเริ่มกันที่ปีปัจจุบัน top 100โรบเบสนะครับยาวๆกันไปเลยใบนี้มันเยอะ <laughs> เจมี่วาร์ดี้ใบแรก โอ้โหใบที่2ใครวะเนี่ย เอ้ย ใครวะ เอ้ยดาวิดลุยวะไม่แย่นะโอ้หมดซะละ ปิดท้ายด้วยบาโว <laughs> top 50ปี best 50ปีปัจจุบันโรมาเบสนะครับ โอ้โหบีมเลียม ซานเชสก็มานะโอ้โหมาอีกแล้วตัวเนี้ย
Surprise, motherfucker.
มาเบิ้ลเลยมาครับการ์ดต่อไปเลยแล้วกันนะ best 30ปีปัจจุบันนะมี5ใบก็ไปยาวๆกันไป เฮ้ย 7M นะ ก็ถือไม่แย่นะครับปีปัจจุบันนี่ราคานักเตะมันก็แพงอยู่นะแพงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันบางตัวนะปี top หน่อยก็แพง แต่ถ้าเกิดแบบ best 100มาเงี้ยโอ้โหได้แต่ตัวหลักแสนแน่นอน มา best 10เฮ้ยกริสมัน มาคิตยานมาใบที่3เอ้ยบลาว่ะ ก็ถือไม่แย่นะของฟรีนะไม่ต้องคิดมากครับ อโบมยาง
Surprise, motherfucker.
เอ้ย triple kill เลยมันเนี่ย โอ้ได้2ตัวเลย มา อันนี้คือการ์ดอะไรไม่รู้นะครับลูกก็ไม่มีบอก <laughs> คือการ์ดอะไรไม่รู้อะดับแบบคัดนักเตะปีปัจจุบันเปล่าถ้าอย่างเงี้ย อันนี้ผมไม่รู้นะ ผมได้มายังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันโอ้ยมันหมุนนานจังวะ เฮ้ย โอ้ยหมุนโคตรนานเลย ไม่กดคัดมั้งละกดไปเลยแล้วกัน โอ้มันขี้เกียจรอมันโคตรนานเลย มา กดเลยแล้วกัน เฮ้ยช้าจังวะมาดิ เฮ้ย โอ้ GM ส่งจดหมายบอกกูด้วยว่ามึงจะมาตอนไหนเนี่ย เฮ้ย อะไรวะคอมผมเป็นเพราะคอมผมหรือว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่เนี่ย เนี่ย ค้างอ่ะ อยู่หน้าเนี้ย <laughs> การที่อะไรก็ไม่รู้ ดูดิระดับ2อะไรผมก็ไม่รู้เรื่องอ๋อ ระดับ2นี่คงจะเป็นแบบบวก2มั้งผมได้มายังไงผมยังไม่รู้เลยเนี่ย มา 14 WC การ์ดเนี่ยผมบอกนะครับว่าเดี๋ยวนี้มันหาไม่ได้แล้วเพราะว่า GM เขา เปลี่ยนรางวัลอัพเวลแล้วนะ เขาไม่แจกแล้วแบบการ์ดแบบ World Best อะไร World Legend อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยแสงมามัวแต่พูด <laughs> ไม่ได้ดูเลยคอมพานี เฮ้ยชิคเกเลนี่ โทนิโครส ปีเก้
Fortune just begun. You got me jumping like.
โอ้โห จะหมดแล้วโอ้โหเต็มอีกละ ก็คงจะขี้เกียจเปิดอ่ะมันคงไม่ได้หรอก World Legend อ่ะ3ใบอ่ะ <laughs> เอาละครับถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยด้วยกันนะผมไม่สบายครับเสียงก็อาจจะผิดเพี้ยนไปหน่อยนะครับก็กราบขอโทษด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็ตอนนี้รู้สึกเจ็บคอมากแล้ว <laughs> พูดเยอะซะเหลือเกิน ก็เดี๋ยวผมอาจจะมีID การ์ดดองนี้มาจำหน่ายในแฟนเพจผมนะครับก็ไปกด ติดตามไว้แล้วกันจะได้ไม่ต้องพลาดข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับเจ็บคอแล้วไม่ไหวจริง <coughs> ไปแล้วครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า
You deserve it, baby. You deserve it all.